ครับเดี๋ยววันนี้จะให้ดูในส่วนของโมนที่มีปัญหาแตกนะครับก็เดี๋ยวมาดูตัวที่โมนเลยนะครับ ลูกนี้นะครับเป็นโมนลูกหนึ่งของลูกค้านะครับซึ่งมีปัญหาว่า แม่พิมพ์แตกนะครับก็คือทำให้เกิด lost cavity เกิดขึ้น นะครับลักษณะของการแตกนะครับก็แตกประมาณอย่างนี้นะครับ ลักษณะที่แตกคือลิฟต์จะแตก นะครับลิฟต์เล็กๆเนี่ยจะแตก นะครับ ส่วนตัวดีเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ซึ่ง สาเหตุที่แตกนะครับก็แตกจากเนื่องจาก ช่วงเวลาที่ ถอดแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์มีความแน่นมากนะครับก็เวลาต่อทำให้ ทองแดงที่นำไปตอกไปโดนเข้ากับหน้าแม่พิมพ์นะครับทำให้แม่พิมพ์แตก ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้นะครับว่าเราจะแก้กันลักษณะแบบไหน นะก็มาดูไอ้ ก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปนะครับสำหรับ นำไปตอกที่แม่พิมพ์นะครับก็ลักษณะของคลิกนะครับก็ เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของใช้แท่งเหล็กนะครับเป็นเหล็กอ่อนนะครับแล้วก็กลึงนะครับให้ได้ความโตเท่ากับ เบ้าแควิตี้นะครับแล้วก็จะกลึงคว้านนะครับตรงนี้เข้าไปนะครับเพื่อที่จะนำไปต่อกับตัวแม่พิมพ์นะครับเดี๋ยว เรามาดูตอนที่คลิกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้จิกมาแล้วนะครับเดี๋ยว เอาไปลองใช้ดูเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องถอด เคาะเบาๆ นะครับเพียงเท่านี้นะครับก็ได้ แควิตี้ออกมาอย่างปลอดภัยนะครับก็จะไม่แตกหักเสียหาย การทำงานก็แค่นะครับ นำจิกนะครับที่เป็นลักษณะ บอยตรงกลางนะครับก็ทำหลบนะครับเพื่อที่จะครอบในส่วนของที่เป็นลิฟต์ แล้วก็ต่อเลย นะครับก็ ทำงานง่ายนะครับแบบนี้ ก็โอเคครับผม